ข่าวดูเดือดที่กำลังครึกครื้นในวงการอาหารไทย เซ็นทรัลพลาซ่าโฮเทลแอนด์รีสอร์ท มหาชน ประกาศทุ่มเงินมหาศาล เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพื่อเข้าซื้อหุ้นบริษัทมิราเคิลแพลนเน็ตจำกัด ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ร้านบุฟเฟ่ชื่อดังอย่างลัคกี้สุกี้และลัคกี้บาร์คิวทำให้ใครหลายคนอดสงสัย ไม่ได้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะพลิกโฉมตลาดบุฟเฟ่ไทยได้แค่ไหน แต่ใจเย็นก่อนเรามาดูรายละเอียดกันให้เข้าใจแบบง่ายๆกันก่อนนะครับ เผยแพร่ข่าวสารผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาที แม้ว่าจะมีการเข้าชมเพียง ยี่สิบหก ครั้งแต่เนื้อหาสำคัญมาก โดยคณะกรรมการบริษัทเซ็นทรัลได้ประชุมครั้งที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีมติอนุมัติให้บริษัทเซ็นทรัลเรสตอรองกรุ๊ปจำกัด ซี อาร์ จี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่เซ็นทรัลถือหุ้นเต็มร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และมีทุนจดทะเบียน หกร้อยยี่สิบ ล้านบาท เข้าลงทุนในมิราเคิลแพลนเน็ตจำกัด อิม ซึ่งเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจร้านอาหารประเภทสุกี้และบาร์บีคิวภายใต้แบรนด์ดังกล่าวเพื่อขยาย อิทธิพลในตลาดบุฟเฟ่ที่กำลังเติบโต มาดูรายละเอียดธุรกรรมกันให้ละเอียดยิบ เพื่อให้มือใหม่ ในโลกธุรกิจอาหารเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ข่าวแห้งๆ แต่จะอธิบายแบบเป็นมิตรเหมือนเพื่อนเล่าเรื่องให้ฟัง ลักษณะธุรกิจของ Miracle Planet บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะเพื่อเปิดร้านอาหารบุฟเฟ่สุกี้และบาร์บีคิวภายใต้ชื่อลัคกี้สุกี้และลัคกี้บาร์คิวสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักบุฟเฟ่ลองนึกภาพร้านอาหารที่คุณจ่ายเงินครั้งเดียวแล้วกินได้ไม่อั้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผักอาหารทะเลหรือเครื่องดื่มต่างๆ ซึ่งนี่คือรูปแบบที่ได้รับความนิยมมากในไทยเพราะช่วยประหยัดเวลาและเหมาะกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่อยากลองรสชาติหลากหลายแบบไม่ต้องกังวลเรื่องราคาณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสาขาทั้งหมด สามสิบแปด แห่ง โดยแบ่งเป็นลัคกี้สุกี้ ยี่สิบเจ็ด สาขา และลัคกี้บาร์คิว สิบเอ็ด สาขา ทำให้เห็นว่าธุรกิจนี้มีฐานลูกค้าค่อนข้างแข็งแรงแล้ว วันเดือนปีที่ทำรายการ ซี อาร์ จี วางแผนจะลงนามในสัญญาลงทุนสัญญาผู้ถือหุ้น และดำเนินธุรกรรมการโอนหุ้นให้เสร็จสิ้นภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหมายความว่าเร็วๆนี้เราคงเห็นการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างการถือหุ้น และการดำเนินงานของบริษัทนี้ ลักษณะธุรกรรม ซี อาร์ จี จะซื้อหุ้นสามัญเดิมของ Miracle Planet จากผู้ถือหุ้นเดิมจำนวน สามหมื่นห้าพัน หุ้น พร้อมทั้งซื้อหุ้นเพิ่มทุนใหม่จำนวน หนึ่งแสนห้าพัน หุ้น โดยใช้เงินลงทุนทั้งหมดประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท หลังจากธุรกรรมนี้แล้ว ซี อาร์ จี จะถือหุ้นใน Miracle Planet รวม หนึ่งแสนสี่หมื่น หุ้น ซึ่งคิดเป็นสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด หลังการเพิ่มทุนแหล่งเงินทุนมาจากกระแสเงินสดภายในจากการดำเนินธุรกิจของเซ็นทรัลเอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทางการเงิน และความเชื่อมั่นในอนาคตของธุรกิจนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามหรือยังไม่รู้ เซ็นทรัลไม่ได้แค่มาซื้อหุ้นแต่ยังเห็นศักยภาพในการเติบโตของตลาดบุฟเฟ่สุกี้ที่ยังคงมีโอกาสมากมายตัวอย่างเช่นในช่วงหลังๆมานี้ผู้คนหันมากินบุฟเฟ่มากขึ้นเพราะสะดวกรสชาติหลากหลายและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็วซึ่ง ซี อาร์ จี สามารถนำความเชี่ยวชาญในการจัดการธุรกิจอาหารเทคโนโลยีล้ำสมัยและเครือข่ายพันธมิตรทางการค้าอย่างการเชื่อมโยงกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลที่กระจายทั่วประเทศมาช่วยมิราเคิลแพลนเน็ตขยายสาขาเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนิน งานและสร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้นในอนาคต และนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างหรือแม้แต่การถกเถียงกันเลยก็ได้ครับการลงทุนครั้งนี้ถือเป็นการบุกตลาดบุฟเฟ่ที่แข่งขันสูงโดยเฉพาะในยุคที่ธุรกิจอาหารออนไลน์และเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงบางคนอาจสงสัยว่าเซ็นทรัลจะปรับปรุงสูตรอาหารให้ตรงกับความต้องการลูกค้าใหม่ๆมากน้อยแค่ไหนหรือการขยายสาขาจะส่งผลกระทบต่อร้านบุฟเฟ่เล็กๆในท้องถิ่นอย่างไรนอกจากนี้ยังมีข้อถกเถียงเรื่องความคุ้มค่าของราคาหุ้น เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทว่าเป็นการลงทุนที่ฉลาดหรือเสี่ยงเกินไปในตลาดที่อาจอิ่มตัวเร็ว คุณคิดอย่างไรกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้มองว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติตลาดอาหารไทยหรือแค่การเดิมพัน ที่อาจพลาด เชิญแบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราต้องการฟังทั้งฝั่งเห็นด้วยและเห็นต่างเพื่อให้บทสนทนากลายเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่สนใจธุรกิจนี้ครับ เซ็นทรัลลัคกี้สุกี้บุฟเฟ่ลงทุนใหญ่ตลาดอาหาร